สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้สับปะรดมาถึงแล้ว ลงประกายเจ้าแรกเลย ท่านแรกเลยนะคะ ประกายแก้ว อืมนะคะ ประกายแก้วกับพี่เฟิร์นก็อยู่ด้านนู้นนะคะ จะได้ชิมต้นสับปะรดกันแล้วนะคะ ดูน้องเนย น้องเนย อันนี้ก็เป็นสับปะรดจากพัทยานะคะ ส่งตรงจากชลบุรีพัทยาเราเลยนะคะ เมื่อก่อนก็จะทานกันแบบนี้ แต่ว่าจะซื้อเป็นรถ เอ่อ รถกระบะรถปิกอัพเนาะ ก็อยู่นู่นคันละแปดร้อยคะแนน แต่ว่ามาอยู่ที่นี่คันละสามพันห้าร้อยคะแนน แต่อันนี้เราซื้อเป็นรถสิบล้อเลย ก็รวมกันเลย แต่ถ้าขายเป็นตรงก็ตรงละสามพันห้าร้อยคะแนนเหมือนกันนะคะ ดูงาอางาบางกล้องอำทำไม สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
ผมชื่อชาย ผมชื่อนายผมชื่อชายอุเนย
มานี่มานี่มานี่มา
ฮะ
ผม
แล้วเฮิร์มาเอา
ตรงแรกบ้านประกายก่อนนะคะ แล้วก็จะลงบ้านสีดอคำแสน แล้วก็จะไปลงบ้านคำเมืองนะคะ แล้วก็ลงไปด้านล่างน้องฝ้าย แล้วก็ เอ่อใบบัวนะคะ เรือประกายจะได้ชิมก่อนเพื่อนเลยนะคะนุ่น ประกาย
ประจำประจำ
จ้า
ประจำประจำประจำ
จื้อวะ
แต่งชุดซ้ำว่าลง
ประจำประจำ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนพี่คำเสนน้องประกายแก้วใบเฟิร์นนะคะ แล้วก็ หลายๆเชือกในหมู่บ้านของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กายบอกว่าขอชิมก่อนนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ กับพวกเราชาวช้างตกงานหนองอีคูดนะคะ ลงให้ประกายแก้วเสร็จแล้วเด้อนะคะ ดูพี่เฟิร์น คุณพ่อได้ยินเสียงพี่เฟิร์นหรือยัง พี่เฟิร์นร้องเสียงดังเลยได้ยินรถสิบล้อ อันนี้ลงประกายแก้วก่อนนี่นะคะ หนึ่งตรงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะทานได้นะคะ เราก็จะพยายามทานได้ให้เป็นเดือนนะคะ ก็หนึ่งเดือนเราจะมีกิจกรรมหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าให้ทานเยอะเขาก็ทานหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ทานแบบประหยัดนะคะ เพราะว่าสับปะรดแต่ละครั้งเนาะเราเราขอแค่มีเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ ให้น้องช้างได้ทานกันนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งตรงนะคะ ตอนนี้ลงบ้านซีดอคำแสนนะคะ กำลังลงถึงบ้านซีดอคำแสนบ้านประกายแก้วบ้านแรก แล้วก็ต่อลงมาก็ซีดอคำแสนเพราะว่าจะลงจากคุ้มบนลงไปคุ้มล่างนะคะ วันนี้ทะเบียนรถรถสับปะรดมาส่งเด้อคุณพ่อตรงวันนี้พอดีเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลงอยู่ที่บ้านพลายคำเมืองนะคะกำลังใจเยอะเลยนะคะ
ให้หาก้อยหน่ะ
แม่มาเซ็งหนึ่งโน่เลยวะ
เอ๋แต่งนงเอาไปตุนเลอะ
ดูยายเปิง
เดี๋ยวแสมปุยน้องต้องไปไหนอยู่
ลงเสร็จแล้วนะคะ บ้านพายคำเมือง
พายุละ
ทุกคนดีใจมากนะคะดูดีใจกันมากเลย เด็กๆน้องๆหนูๆ
ไปไปบ้าน
มาร่วม
ไปบ้านพี่ฝ้าย
ต่อไปก็ไปส่งบ้านพี่ฟ้าพายคำเมืองไปก่อนเด้
พี่ฝ้าย แม่ไอ้แซงดุงมองบืนไปเยอะ
อ
ไปแล้วนะคะคำเมืองจ๋า
ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูบ้านพี่ฝ้ายกับพี่บัวต่อนะคะ
แม่น เออพูด
อ่าตอนนี้เราก็ลงสับปะรดของน้องฝ้ายเนาะตรงนู้นกองนู้นของน้องฝ้าย เดี๋ยวจะลงกองด้านนี้ของใบบัวใบบัว <laughs> มีลงมีลงเอ่อ ลงฟางด้วยนะคะ เพราะว่าใบบัวเขาเลี้ยงวัวด้วย อืมใบบัวดีใจใหญ่เลยรถสิบล้อจะมาลงสับปะรดให้ใบบัวอีกแล้วนะคะ อันนี้อันนี้ลงให้น้องฝ้ายนะคะ น้องฝ้ายกับพี่เย็นจิตสองเชือกนะคะ แบ่งๆกันนะคะ ก็รอบหน้านะคะ เดี๋ยวน้องพันก็จะมาแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะว่าวันที่เท่าไหร่แต่น่าจะเป็นช่วงวันที่ห้าที่หกประมาณนี้นะคะ เดือนหน้าเนาะหนึ่งเดือนจะมีกิจกรรมกันหนึ่งครั้งนะคะ พอได้ค่าสับปะรดให้น้องเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ พาไปดูเอ่อ ของใบบัวนะคะ ฝั่งนี้พ่อควานพ่อควานวันนี้ทำไมทำความสะอาดสายแท้วันนี้
โอ้มัวดีใจครับดีใจเกิน
มัวแต่ดีใจได้ต้นสับปะรดลืมทำความสะอาดเลย
ครับ วิ่ง วิ่งตามต้นสับปะรดเตะเช้าเลย
<laughs> วิ่งตามตามไปทุกบ้านเลยนะคะ ดีใจมากโอ้ตอนนี้ถอยรถมาลงให้ใบบัวนะคะ
นี่นี่นี่มานี่นี่
ลงของบ้านพี่บัวเป็นบ้านสุดท้ายเลยนะคะ สับปะรด แบบนี้นะคะ คุณพ่อบอกว่าสับปะรดทำไมเหลืองเอ่อก็จะแบบนี้เขาจะทานดีกว่าเนาะ ทานกว่าอ่าต้นเขียวนะคะ ถ้าต้นเขียวนี้เขาไม่ค่อยทานนะคะ ถ้าต้นแบบนี้นะคะ
ต้นเขียวว่า
ของแซ่บเลยนะคะ
เหมือนที่ไปเลย
ถูกใจน้องช้างมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราชาวช้างน้องวิคูณนะคะ ทั้งลูกหลาน ก็จะมาขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะคะ ช่วยอุดหนุนผลไม้สมทบทุนนะคะ เป็นคะแนนซื้อต้นสับปะรดให้น้องช้างเก้าเชือกที่ตกงานในหมู่บ้านหนองอีคูนนะ
เอาเอามายืนไว้ ไว้
อ่า
คะ ได้ทานกันนะคะ
ก็วันนี้นะคะเราจะมาขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ซีทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเนาะเดี๋ยวให้คุณตานะคะ ท่านกล่าวอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ซีนะคะ ผู้ใจบุญที่เมตตาพวกเราชาวช้างนะคะ
ดูน้องเนย
คุณตาจ๋าอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ซีหน่อยค่ะ
อ่าขอให้คุณแม่ๆทั้งหลายจงมีอายุมั่นขวัญยืนครับ มีความสุขตลอดไป เนื่องในวาระปีใหม่ไทยครับ ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองครับคุณแม่ ขอให้มีอายุวันนะสุขภละสาธุ
ค่ะ
สาธุค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะที่
ขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อันนี้คือต้นสับปะรด
ซื้ออาหารนะคะ
ความเก่าเลย
นะคะที่คุณพ่อคุณแม่ได้สนับสนุนเข้ามานะคะ
เลี้ยงช้างจนได้ต้นสับปะรดให้กับพวกเราชาวช้างตกงานหนองอีคูนนะคะ
เราพา ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะไป
ทั้งหมดเก้าเชือกนะคะ
ลักลอบนะคะที่วังทะลุนะคะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ขอให้คุณแม่แม่พ่อพ่ออายุมั่นขวัญยืนครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
กระดกไปกระดกไป